Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะของชาวราศีธนู หรือชาวลัคนาราศีธนู ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ความรักคนโสด ความรักคนมีคู่ และความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ของชาวราศีธนูนะคะว่าในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูทุกท่าน เก็บรับแต่สิ่งดีๆละกันนะคะมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคนโสด ชาวราศีธนูในช่วงกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง 5 เหรียญ Chariot นะคะแล้วก็ The Lover เรากำลังจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เราไม่คาดคิดมาก่อน และเป็นคนที่คุณเองก็ถูกใจด้วยนะคะ ตอนนี้คนโสดระวังจะได้เจอกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือคนที่ทำงานอยู่ในระบบข้าราชการทหารตำรวจคนที่ต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลาทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการประสานงานทำงานที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะ คนโสดก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ยคุณกำลังจะได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต แต่ตัวคุณเองก็แอบมีความกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ หลายๆคนกลัวว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะต้องกลายเป็นความรักที่ไม่สมหวังนะ เราเองอาจจะผิดหวังกับเรื่องของความรักถูกหักหลัง เจอกับเรื่องราวรักสามเศร้ามาเยอะ หลายคนชาวราศีธนูปิดกั้นหัวใจมานานแล้วหรือเปล่าคะ ตอนนี้นะคะกุมภาพันธ์นี้ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก วันวาเลนไทน์นี้เราจะได้เจอความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่ทำให้คุณเองก็รู้สึกดีนะคะ หลายคนตอนนี้กำลังโฟกัสกับในเรื่องของการทำงาน หรือว่าให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้น จากเดิมที่ปล่อยปละละเลยตัวเอง ไม่ได้ค่อยให้ความสนใจ ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับตัวเอง ในเรื่องความสวยความงามนะคะ หรือว่าความสะอาดรูปร่างหน้าตาความหล่อเหลาอะไรประมาณนี้ หลายๆคนที่เคยปล่อยปละตัวเองมานานอาจจะเป็นเพราะว่าโฟกัสในเรื่องของการงานเยอะเกินไป ในเรื่องของความมั่นคงการเงินเยอะเกินไป เป็นภาระแบกรับหน้าที่ครอบครัวเยอะเกินไป ในช่วงกุมภาพันธ์นี้อาจจะมีความรักเกิดขึ้นใหม่นะคะ อาจจะได้เจอกันเนาะ อาจจะเป็นชาวทางไกลหรือว่ามาจากในโลกออนไลน์ มันทำให้คุณเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น โฟกัสความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของบุคลิก ใส่ใจในเรื่องของภายนอก พยายามหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองมากขึ้น ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงความรักที่สวยงามนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆสำหรับคุณเนาะ คนโสดตอนนี้กำลังจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณเองได้เริ่มต้นเรียนรู้ได้เปิดใจอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ชาวโสดทั้งหลายราศีธนูลัคนาราศีธนูเนาะคนคนนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่ผ่านความผิดหวังมาแล้วเหมือนกันเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณแต่ว่าในเรื่องของอายุอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือว่าเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะระวังว่าคุณจะมีมากกว่า1คนเข้ามาในชีวิตให้ได้คุยให้ได้เรียนรู้ให้ได้ศึกษาแต่คุณเองก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเลือกใครช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองมีคนเข้าหาเยอะด้วยนะชาวราศีธนูนะคะมีมากกว่า1คนแน่ๆเลยตอนนี้ยังไม่ได้อยากที่จะผูกมัดกับใครเหมือนกับว่ากำลังพิจารณาอยู่ว่าถ้าใครเข้ามาแล้วตอบโจทย์กับตัวคุณตอบโจทย์กับสิ่งที่คุณต้องการพิจารณาดูแล้วว่าถ้าไปต่อกันในอนาคตเนี่ยเราเองจะไม่ลำบากเพราะคุณเองอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณหลังจากนี้เนี่ยคุณก็ต้องการที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยมันเป็นไปในรูปแบบที่ค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ดีและเราเองก็จะไม่ได้ลำบากด้วยไม่อยากที่จะได้ใครเข้ามาในชีวิตแล้วต้องมาพากันไปลำบากอีกเพราะเราเองก็อาจจะเหนื่อยกับหลายสิ่งหลายอย่างมามากนะคะไม่ได้ว่าตัวคุณต้องการที่จะได้คนรวยหรือว่าคนที่จะ support คุณได้แต่คุณไม่ได้อยากที่จะได้ใครเข้ามาแล้วมีปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะคุณกำลังจะได้เปิดใจกับใครบางคนแล้วก็เป็นคนที่ตรงสเปคคุณในทุกๆอย่างด้วยเป็นคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันน่ะเนาะแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งคนที่ทำให้คุณต้องได้คุยหรือว่าเรียนรู้และคุณเองก็เช่นกันนะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจมีความสุขกับการที่คุยไปเรื่อยๆก่อนใครถูกใจคุณก็พร้อมที่จะเลือกคนคนนั้นนะคะช่วงนี้มีเสน่ห์นิดนึงนะยังไงก็พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ให้ดีๆนิดนึงละกันนะคะรักตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายละกันนะคะโอเคค่ะคนโสดเดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่าชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สวัสดีสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะชาวราศีธนูหรือชาวลัคนาราศีธนูมาดูกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาว่าความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ในช่วงกุมภาพันธ์นี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กถือไม้เท้า7เหรียญ เดวิล ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนาะแต่ดูช่วงนี้เนี่ยคุณโฟกัสไปในเรื่องของความมั่นคงในอนาคตซะมากกว่าหลายคนเริ่มพูดเริ่มคุยนะคะการเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตการไปต่อความสัมพันธ์นะคะหลายคนที่คบกันแล้วแต่ยังไม่ได้มีการแต่งงานกันยังอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่คบกันเป็นสถานะที่ชัดเจนแหละแต่รอคอยการมั่นหมายการแต่งงานกันอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะอาจจะได้มีเรื่องของการพูดคุยกันมีการวางแผนมีการเก็บเงินเก็บทอง สร้างในเรื่องของอนาคตสร้างความมั่นคงที่จะไปต่อร่วมกันพร้อมที่จะชัดเจนร่วมกันหรือหลายๆคู่นะคะอาจจะเริ่มทำสัญญาเริ่มซื้อขายหรือว่าเริ่มสร้างหนี้สร้างสินร่วมกันอาจจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะพยายามที่จะเป็นปึกแผ่นเดียวกันก็ว่าได้นะช่วงนี้นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆแต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในเรื่องของการเป็นคู่ครองหลายๆคนเริ่มมีการวางแผนที่จะมีบุตรเริ่มมีการวางแผนที่จะต่อยอดเริ่มอยากที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเพิ่มเติมนะคะหรือว่าอาจจะมีการได้พูดได้คุยกันในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้นเนาะก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีธนูช่วงนี้นะคะยังเป็นไปในทิศทางที่ดีมีปัญหาเข้ามาบ้างนะคะมีปัญหาเข้ามาบ้างแล้วก็เป็นปัญหาเดิมๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างจริงจังกับชีวิตไม่ค่อยมีปัญหาเล็กๆน้อยๆในความรักความสัมพันธ์ของคุณสักเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้High Priestess อารมณ์ของคุณทั้งสองคนนะคะในช่วงนี้ก็ยังต้องเป็นอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่อย่างเวลาที่เรารอคอยเขาเวลาที่เราอยู่ไกลกันนัดก็ยังไม่ค่อยเป็นนัดมีการผิดคำมั่นสัญญากันบ้างบางทีนัดว่าจะมาหาสำหรับใครที่อยู่ไกลกันนะคะหรือว่าใครที่ต้องคุยกันผ่านทางโลกออนไลน์ใครที่คบกับชาวต่างชาติหรือว่าทางไกลนะคะราศีธนูเนี่ยบางทีเราเองก็รอคอยบางทีเขายังให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับการสร้างชีวิตเรื่องเกี่ยวกับความสร้างความมั่นคงจนบางทีเนี่ยก็ลืมนึกถึงในเรื่องของความรู้สึกเราไปนะคะในช่วงนี้คุณมีอาการน้อยอกน้อยใจบ้างนะเป็นอาการน้อยอกน้อยใจแต่ก็เราเองก็ยังรู้สึกว่าก็ยังเป็นคนนี้ยังมั่นใจกับคนคนนี้มันก็มีเหตุผลของเราแต่เราเองก็อาจจะแบบบางทีอะนะคะชาวราศีธนูก็อาจจะเหนื่อยอยากที่จะได้คนให้กำลังใจอยากที่จะให้คนรักเนี่ยเข้าใจในตัวคุณในสิ่งที่คุณคิดแต่บางทีคนรักก็ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของคุณหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่ปล่อยปละละเลยบางทีเราโฟกัสในหน้าที่การงานมากเกินไปบางทีอารมณ์เราไม่อยากคุยเราก็กลายเป็นไม่อยากคุยไปเลยแต่คนรักก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะก็ช่วงนี้หันหน้าคุยกันนิดนึงแล้วกันนะคะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีปัญหาอะไรที่เคยมีปัญหากันมามันก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้หนักเท่ากับที่ผ่านๆมาและ หลังจากนี้ไปจะได้เจอทางออกมากขึ้น จะมีความชัดเจนมากขึ้น จะได้พูดคุยกันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นในชีวิต ไม่ค่อยที่จะได้ทะเลาะกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะคุยกันแบบไม่มีเหตุผลสักเท่าไหร่ สุดท้ายมันก็จะมีงอนกันบ้างนะคะ ไม่ได้ดั่งใจเราบ้าง แต่สุดท้ายคนรักของคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ก็พร้อมที่จะเคลียร์ พร้อมที่จะคุยนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้คนรักเนี่ยไม่สบายใจ ไม่อยากที่จะเลิกลา เราเองก็อาจจะไม่ได้ห่างหายกันไปนาน สุดท้ายก็ยังคุยกัน ยังเคลียร์กัน มีในเรื่องของการปรับความเข้าใจกัน อะไรที่เรารู้สึกว่ามันควรจะจบ มันควรที่จะต้องไม่มาทะเลาะกันยืดเยื้อ ตัวคุณเองก็พร้อมที่จะปรับตัว พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงที่จะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ใครที่รอคอยการแต่งงาน รอคอยการมั่นหมาย ชาวราศีธนูก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะได้เริ่มมีในเรื่องของการพูดคุยกันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการวางแผนกันเกิดขึ้นในความชัดเจน มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงกุมภาพันธ์นี้ก็มีเกณฑ์ค่อนข้างที่จะสูงเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีธนูกันบ้างดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวราศีธนู ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของคุณเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ชาวราศีธนู ราชาถือไม้เท้า 10 ไม้เท้านะคะ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ 1 ดาบกำลังจะชัดเจนแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างมาในทิศทางที่ดีแล้ว ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านๆมาเราเองอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนกับเราสักที บางทีเราเองก็ไม่อยากที่จะรอคอยแล้ว เริ่มรู้สึกว่านานมากไปแล้ว เหนื่อยแล้ว เบื่อแล้ว บางทีไม่รู้ว่าเรากำลังแบกความรู้สึกไปเองอยู่ฝ่ายเดียว หรือว่าคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า แต่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน ยังเป็นตัวของตัวเอง ยังอาการเหมือนโสด ยังไม่ได้พร้อมที่จะมั่นคงและชัดเจนกับเรา บางทีตัวคุณเองก็มีแอบเหนื่อยแอบเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกันนะคะ เราเองรู้สึกไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะ ชาวราศีธนู คือก็ต้องบอกแหละว่า ตอนนี้เนี่ยเราเองเริ่มรู้สึกอยากที่จะมั่นคง ถ้าเขาไม่ได้พร้อมที่จะมั่นคงกับคุณ ตัวคุณเองพร้อมที่จะชัดเจนโดยการที่จะเดินไปบอกกับความสัมพันธ์นี้เลยว่า เราไม่ไหวกับการรอคอยแล้ว เราจะไปแล้ว เราไม่โอเคแล้ว ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ ชาวราศีธนู ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกเหนื่อยนะคะ เริ่มรู้สึกเหนื่อย เริ่มรู้สึกเบื่อ เริ่มรู้สึกอาจจะมีในเรื่องของการเปรียบเทียบเกิดขึ้น ตอนนี้เราเองอาจจะไปเจอกับคนที่คบกันมาในระยะเวลาเดียวกันเนี่ย หรือมาเปรียบเทียบมาคำนวณเวลาแล้วเนี่ย เรารู้สึกเราเสียเวลากับสถานการณ์ความรักในครั้งนี้มาก ในเมื่อถ้ามันไม่มั่นคงหรือมันไม่ชัดเจนจริงๆ คุณเองเนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นฝ่ายเดินไปบอกความสัมพันธ์เองเลยว่า เราเนี่ยรู้สึกดีกับเขานะเราอยากที่จะชัดเจนอยากที่จะมั่นคงและอยากที่จะไปต่อไม่ได้อยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์แต่เราเองก็ไม่ไหวกับการที่รอคอยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้เหมือนกันบางทีคุณเองอาจจะยอมที่จะเหนื่อยในการเดินออกจากความสัมพันธ์เองนะคะตอนนี้เห็นว่าเหนื่อยแล้วแหละหยุดนิ่งแล้วเหนื่อยที่จะเถียงห้าดาบเนาะเหนื่อยที่จะเถียงเหนื่อยที่จะต้องมาปะทะเหนื่อยที่จะต้องมาคิดมากไปเองอยู่ฝ่ายเดียวบางทีก็ไม่รู้ว่าเขามีใครอยู่ในหัวใจหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องการอะไรอะไรคือความมั่นคงของเขาและอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการเราไม่ดีตรงไหนเราควรจะปรับปรุงตรงไหนตัวคุณเองเนี่ยพร้อมที่จะเดินเข้าไปถามพร้อมที่จะเป็นฝ่ายลุกเองเลยนะชาวราศีธนูเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วถ้าไม่ชัดเจนก็จะไปแล้วนะคะ แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ยังต้องบอกว่า ก็ยังคงที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังคงไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ยังคงที่จะคาราคาซังแบบนี้อยู่เขาเองอาจจะขยับเข้ามาให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นอีกนิดนึงให้ใส่ใจรับผิดชอบหรือว่าพยายามเปิดตัวมากขึ้นพยายามทำให้เรามีตัวตนในชีวิตเขามากขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะยังดูเหมือนกล้าๆกลัวๆอยู่ยังรู้สึก ว่าเหมือนเขาเองยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจขนาดนั้นเหมือนที่พยายามจะชัดเจนรับผิดชอบความรู้สึกเราก็อาจจะเป็นการที่เราเข้าไปคุยกับเขาหรือว่าเราต้องการความเด็ดขาดต้องการความชัดเจนเพราะฉะนั้นคือฮายก็จะต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยมันยังคงจะต้องอยู่อย่างนี้ยังคงที่จะต้องคาราคาซังแบบนี้ไปก่อนแต่เขาเองก็จะชัดเจนแบบแป๊บหนึ่งนะคะอาจจะชัดเจนในช่วงกุมภาพันธ์และเดี๋ยวก็อาจจะมีเริ่มเว้นระยะออกห่างบ้างเริ่มทำเหมือนไม่มีกันและกันบ้างนะคะก็ต้องบอกแหละว่าให้เผื่อใจเอาไว้นิดนึงละกันนะคะชาวราศีธนูความสัมพันธ์มันยังคงไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปในทิศทางที่ดีแต่อาจจะเป็นความชัดเจนแบบฝืนๆเพราะกลัวที่จะเสียเราไปพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเราในสิ่งที่เราร้องขอในสิ่งที่เราต้องการเขาเองอาจจะชัดเจนเพราะสิ่งนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นนะคะรอบคอบนิดนึงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใครที่คบกันมานานแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องอดทนอีกนิดนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงไฮก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าชอบในการอ่านไพ่ถ้าชอบในการทำนายของไฮยังไงนะคะรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยในคลิปต่อๆไป นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูสวัสดีค่ะ